สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ PBB Asia นะคะ แอดขอขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะคะ พรุ่งนี้แล้ววันที่ 13 นะคะ เวลา 1 ทุ่มค่ะ เรามารอชมทีมเอเชียด้วยกันนะคะ ญี่ปุ่นอันดับ 7 ของโลกพบบราซิลอันดับ 2 ของโลกค่ะ ผลจะเป็นยังไงรอชมกันนะคะ 3 สนามที่ผ่านมาญี่ปุ่นทำผลงานได้ดีนะคะ เข้ารอบ 8 ทีมอยู่ลำดับที่ 5 ค่ะ แข่ง 12 ชนะ 8 แพ้ 4 มี 25 คะแนน และพีคมากๆ นี่คงเป็นแมตช์ที่เอาชนะอเมริกาละค่ะ ดังพอๆกับไทยเราที่เอาชนะจีนไปได้ มาดูบราซิลนะคะ จบอันดับ 2 ของตาราง แข่ง 12 ชนะ 10 แพ้ 2 มี 29 คะแนน 2 ทีมที่บราซิลแพ้ก็คืออิตาลีกับสหรัฐนะคะ ว้าวไปเลยค่ะ มารอชมนะคะว่าญี่ปุ่นจะต้านบราซิลได้ไหม เพราะบราซิลเขาขึ้นชื่อด้วยตัวบล็อกดีมากๆ อันดับหนึ่งเลยนะคะ เราจะมาชมคอมเมนต์แฟนๆกันนะคะ เป็นแฟนญี่ปุ่นแปลอัตโนมัติค่ะ มีไม่เยอะ ท่านแรกบอกว่าทีมวอลเลย์บอลญี่ปุ่นขาดผู้เล่นที่มีความสูงทำให้เสียเปรียบเมื่อเจอกับทีมอื่น หวังว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้ให้เร็ว คอมเมนต์ท่านถัดไปมันเป็นแมตช์ที่ยากคาดหวังว่าสำคัญที่สุดขอให้พวกเธอชนะบราซิล ท่านถัดไปนะคะบอกว่าพรุ่งนี้ขอให้โชคดีนะทุกคนฉันจะสนับสนุนและส่งกำลังใจให้เธอ คอมเมนต์ถัดไปเป็นของแฟนบราซิลนะคะ หลังจากที่มีรายชื่อออกมานะคะ บอกว่าท่านแรกนะคะ แอนนาคริสติน่าควรพิสูจน์คุณภาพของเธอที่นี่ เพราะโจเซ่ก็คือโค้ชนะคะ ไว้ใจให้เธอเล่นรอบสุดท้ายก็คือตัวรุกอายุน้อยของเขานั่นเองค่ะ แล้วก็มีคนมาพูดถึงแอนนาต่อว่า ฉันไม่รู้ว่าจะรับแอนนาไปทำไมลอแลนด้วย ที่ผ่านมาเวลาเล่นไม่ค่อยฉวยโอกาสกัน แล้วตอนนี้จะเข้าสู่รอบชิงแล้วด้วย แล้วก็มีคนมาตอบนะคะ คอมเมนต์ท่านนี้บอกว่า หวังใช้กลยุทธ์ของลอแลนเธอรู้จักเกมญี่ปุ่นดี เพราะเธอไปเล่นที่นั่นมาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และเป็นคนทำคะแนนสูงที่สุดอันดับที่ 6 ฉันเชื่อว่าเธอจะช่วยกับแมตช์นี้ได้ คอมเมนต์บราซิลค่อนข้างยาวนะคะ ท่านถัดไปบอกว่าทุกคนลอเลน่ามีศักยภาพที่ดีแค่เธอยังเด็กและมีโอกาสเยอะมาก เธอเพิ่งเข้าร่วมกับทีมได้ไม่นาน เธอจะเล่นที่อิตาลีในฤดูกาลหน้า และรอเวลาเธอจะเฉียบคมมากกว่านี้ และท่านถัดไปบอกว่าโลเลน่ายังไม่พร้อมสำหรับรอบนี้ เกมกับเกาหลีเขาจบด้วย 7 คะแนนแล้วลองนึกดูสิ ถ้าเจอทีมที่แข็งแกร่งก็คือตัวรุกอีกคนนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยท่านนี้นะคะ คอมเมนต์บราซิลบอกว่า ฉันคิดว่ามันไม่แฟร์ที่จะเอาแอนนาเพียงเพราะเธอสูง มันไร้สาระที่จะเอาผู้เล่นที่ไม่มีความพร้อมลง แล้วทิ้งคนที่พร้อมหนับไป ก็คือแอนนาเป็นตัวรุกอีกคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยค่อนข้างดราม่ากันทีเดียวนะคะ ค่ะเพื่อนๆแอดขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ